Samsung Galaxy Grand 2 จอพี่บิ๊กแสบซีดระดับ HD เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับตระกูล Dual SIM หรือรุ่น สอง ซิมนะคะ ทาง Samsung ได้จัดจอพี่บิ๊กขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้ว หน้าจอคมชัดระดับ HD อ่ะอะนี่แค่ออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ Grand สอง รุ่นนี้มี body ที่ใหญ่กำลังดี จับถนัดมือดีค่ะ โดยดีไซน์การออกแบบจะมีความคล้ายคลึงกับรุ่นพี่อย่างโน้ตสามนะคะ ที่ยังคงเน้นความโค้งมนของตัวเครื่อง และที่ฝาด้านหลังก็ใช้วัสดุที่ดูคล้ายหนังมาช่วยเพิ่มความหรูหรา ดูดีมีสไตล์ขึ้นมาทีเดียวละค่ะ สำหรับจอพี่บิ๊กของเรามีขนาดหน้าจอถึง ห้าจุดสองห้า นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่พอสมควรค่ะ ส่วนคุณภาพก็จอชัดระดับ HD เม็ดสีคมจัดชัดจริง ความละเอียดจอสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล สองร้อยแปดสิบ PPI Grand สอง ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์คอหนังคอละคร ให้ได้ดูย้อนหลังกันแบบติดขอบจอกันไปเลยค่ะแถมจอก็กว้างกว้างด้วยอัตราส่วนภาพแบบ สิบหกต่อเก้า ทำให้หน้าจอไม่ถูกตัดขอบ ซึ่งเมื่อเทียบความคมชัดกับตระกูล Galaxy รุ่นก่อนในระดับราคาเดียวกันแล้วแล้วก็ ต้องบอกว่าเหนือกว่าเห็นๆละค่ะงานนี้ เราเอาใจคอหนังคอละครกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ย้ายมาเอาใจคอเกมกันบ้างดีกว่าเนาะ ใครเป็นแฟนเฮเดขอให้ยกมือขึ้น อยากจะบอกว่าน้อง Grand สองของเราเนี่ยเล่นได้แบบลื่นปลึดลื่นปลึด และด้วยความที่เป็นจอใหญ่ทำให้เราเก็บผักได้ทีละเยอะๆด้วยค่ะ ดูสิคะ โอ้โห จะปลูกผักเลี้ยงหมูก็ไม่มีสะดุด แถมเพลินจนเล่นได้เป็นวันๆเลยจริงๆนะตัวเอง confirm โดยรวมแล้วจะเห็นว่าสมาร์ทโฟนจอใหญ่ทำอะไรได้มากกว่าจริงไหมคะ อย่าง Grand สอง ที่มีขนาดหน้าจอแบบ HD คมชัดหน้าจอใหญ่ที่ทำประโยชน์อะไรได้หลายอย่างสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากสัมผัสของจริง ลองไปเล่นกันได้ที่ร้าน Samsung Shop ทุกสาขานะคะ สวัสดีค่ะ